สวัสดีครับ ผมนายอดุลวัฒน์ เกี้ยวรหัสนักศึกษา 5510110391 ครับ
ผมนายภูริพัฒน์ ปาโตรหัส 5510100585 ครับ
ผมนายอามีน บิลาเตะครับรหัสนักศึกษา 51011069 ครับ
พวกเรากลุ่ม EE21 โปรเจกต์ที่ทำคือจักรยานไฟฟ้าครับ ที่ปรึกษาคือรองศาสตราจารย์คณเดช เกตพัฒนานนท์ครับ
ครับผมความเป็นมาครับปัจจุบันมีคนให้ความสนใจในการใช้จักรยานมากขึ้น ซึ่งผู้ใช้จักรยานส่วนมากจะปั่นในทางที่ไกลและเกิดความเหนื่อยล้านะครับ ซึ่งพวกผมมีแนวคิดที่จะสร้างจักรยานไฟฟ้าขึ้นมา โดยใช้พลังงานที่ขับเคลื่อนมอเตอร์ นำพลังงานที่สะสมอยู่แบตเตอรี่ ที่ได้จากการชาร์จ จากกระแสสลับหรือจากการปั่นนะครับ
ครับสำหรับวัตถุประสงค์นะครับ สามารถสร้างวงจรชาร์จแบตเตอรี่ 12 โวลต์ได้ครับ แล้วก็สามารถสร้างวงจรชาร์จแบตเตอรี่จากวงจรเรียงกระแสครับ แล้วก็สามารถสร้างรถจักรยานที่ขับเคลื่อนได้ด้วยมอเตอร์กระแสตรงครับ แล้วก็สามารถควบคุมความเร็วของจักรยานได้อย่างเหมาะสมครับ ครับสำหรับการทำงานของ จักรยานเรานะครับ จะแบ่งออกเป็น2ส่วนนะครับ ซึ่งก็คือส่วนของการขับเคลื่อนไปข้างหน้า และก็ส่วนของการชาร์จกลับนะครับสำหรับส่วนของการขับเคลื่อนไปข้างหน้านะครับ คือแบตเตอรี่จะจ่ายไฟมายัง กล่องควบคุมครับ แล้วก็เราทำการควบคุมกล่องควบคุมด้วยคันเร่งครับ แล้วก็ เมื่อเราควบคุมด้วยคันเร่งครับ กล่องควบคุมจะส่งสัญญาณมายังมอเตอร์เพื่อขับเคลื่อนไปข้างหน้าครับ โดยความเร็วในการขับเคลื่อนนะครับ ขึ้นอยู่กับ ความเร็วที่เราบิด ที่คันเร่งนะครับ ส่วนอีกส่วนหนึ่งนะครับ เป็นส่วนชาร์จกลับนะครับ เมื่อเราสับสวิตช์มาที่ยังส่วนการชาร์จกลับนะครับ เมื่อเราปั่นนะครับ มอเตอร์จะจ่ายแรงดันออกมา เพื่อที่จะผ่านวงจร3เฟส rectifier นะครับ เป็นกระแสสลับนะครับ ผ่าน3เฟส rectifier แล้วก็แปลงเป็นกระแสตรงนะครับ เข้าวงจร DC Step Up ครับ เพื่อ ให้แรงดันเพิ่มประมาณ 36 โวลต์นะครับ เพื่อชาร์จไปยังแบตเตอรี่ครับ
ครับต่อไปนะครับเป็นการทดสอบการขับจักรยานไฟฟ้านะครับ ซึ่งในการทดสอบนะครับ เราจะทดสอบที่ระยะทาง 100 เมตรนะครับ ที่น้ำหนักผู้ใช้นะครับต่างกันดังนี้นะครับตั้งแต่ 57 กิโลกรัมจนถึง 78 กิโลกรัมนะครับ ซึ่งปรากฏว่าที่น้ำหนักผู้ใช้เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 63 กิโลกรัมนะครับ ก็จะได้ความเร็วเฉลี่ยของจักรยานไฟฟ้านะครับที่ 18 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งต่อไปก็เป็นการทดสอบสัญญาณแรงดันที่ได้จากการปั่น ก็กลับมาชาร์จกลับในยังแบตเตอรี่นะครับ ซึ่งปรากฏว่า ในการทดสอบเนี่ยเราจะทดสอบตั้งแต่ การปั่นจักรยานด้วยความเร็ว 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมง จนถึงการปั่นจักรยานด้วยความเร็ว 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ซึ่งผลปรากฏว่านะครับ เมื่อที่เราปั่นที่ความเร็วประมาณ 5 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ จะได้สัญญาณแรงดัน DC นะครับ ออกประมาณ 3.6 โวลต์นะครับ แล้วก็ที่ความเร็วประมาณ 30 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เราจะได้สัญญาณแรงดัน DC ออกประมาณที่ 21 โวลต์นะครับ ซึ่งนะครับจากรูปนี้ครับเราจะเห็นได้ว่านะครับที่สัญญาณที่ออกมาจากมอเตอร์นะครับ ก็จะเป็นสัญญาณ AC นะครับ หลังจากนั้นก็จะเป็นเมื่อนำผ่านสู่วงจร 3 เฟส Rectify แล้วจะเป็นสัญญาณ DC นะครับผม ครับต่อไปเราก็มาดูชิ้นงานกันนะครับ นี่นะครับก็จะเป็น กล่อง นี่เป็น กล่องอเนกประสงค์นะครับของจักรยานนะครับ ซึ่ง ก็ จะเป็นมีลักษณะสถานะต่างๆดังนี้นะครับนี่ครับ สวิตช์นะครับ เมื่อเราสับมายัง ฝั่งนี้นะครับจะเป็นการโหมดของการขับเคลื่อนจักรยานนะครับ เมื่อเราขับ สับสวิตช์มายังโหมดนี้นะครับ ก็จะเป็นโหมดของการชาร์จกลับนะครับ ซึ่งอีกสวิตช์หนึ่งก็จะเป็นสวิตช์ชุดควบคุมนะครับ เปิดปิดนะครับ แล้วก็นี่ครับก็จะเป็น ไฟ LED นะครับ แสดงสถานะของแบตเตอรี่นะครับ ตั้งแต่สถานะเต็มปานกลางและก็สถานะต่ำนะครับ
ครับ เรามาดูภายในนะครับ ภายในประกอบด้วย แบตเตอรี่ 12 โวลต์ 8 แอมป์ hour นะครับ 3 ก้อนอนุกรมกันอยู่นะครับ แล้วก็นี่คือชุดควบคุมมอเตอร์ครับ แล้วก็ส่วนนี้คือวงจร 3 เฟส Rectifier นะครับ สีดำเนี่ยครับ แล้วก็ส่วนนี้เป็นส่วนวงจรเพิ่มแรงดันนะครับ นี่ครับ ครับเรามาดู การทำงานของ จักรยานกันนะครับ ขั้นแรกนะครับเราจะไปที่ โหมดของการขับเคลื่อนนะครับ เมื่อเราสับสวิตช์มายังโหมดของการขับเคลื่อน แล้วก็เราทำการเปิดสวิตช์ของกล่องควบคุมนะครับ เมื่อเราบิดคันเร่งนะครับ จักรยานก็จะสามารถหมุนได้ครับ ซึ่งความเร็วนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแรงที่เราบิดที่คันเร่งครับ และอีกโหมดหนึ่งนะครับ คือโหมดการชาร์จกลับครับ เมื่อเราสับไปที่ชาร์จกลับนะครับ เมื่อเราลองทำการ ปั่นดูนะครับ จะเห็นว่าจะมีแรงดันเกิดขึ้นนะครับ นี่คือแรงดันที่ออกมาจาก มอเตอร์นะครับ แล้วก็ผ่านยังวงจร3เฟส Rectifier นะครับ ซึ่งเมื่อช้ามันก็จะน้อยครับ และเมื่อปั่นเร็วครับ มันก็จะมากขึ้น โอเคครับ กลุ่มผมขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ครับ
ครับ